พระธรรมเพลงซาโลมอนเป็นเพลงรักอันไพเราะระหว่างเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว พระธรรมเล่มนี้เราพบการพรรณนาถึงความรักและการโหยหากันในเชิงกวี ซึ่งสื่อในเชิงสัญลักษณ์ถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ พระธรรมเพลงซาโลมอนแสดงให้เห็นถึงความรักและความสุขในการแสวงหากันและกัน เราผู้รักพระเจ้าจะแสวงหาอยากจะเจอพระเจ้า และมีความสุขที่ได้แสวงหาและสุขสุดๆเมื่อได้พบเจอพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงรักเราออกตามหาเรา และมีความสุขที่ได้ออกตามหาเรา และพระองค์มีความสุขที่สุดเมื่อพระองค์ได้พบเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเรา เพลงซาโลมอนยังกล่าวถึงการแสวงหาความอ่อนโยนของพระเจ้าต่อประชากรของพระองค์ และการตอบสนองของพวกเขาในการแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจของพวกเขา ตลอดทั้งเล่มเราเห็นอุปสรรคเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ซึ่งสะท้อนถึงการทดสอบความรักและความซื่อสัตย์รักแท้นั้นมั่นคงมุ่งมั่นและไม่เปลี่ยนแปลง พระเจ้าทรงทำกับเราเช่นนั้น และเราผู้ที่รักพระเจ้าก็ย่อมทำต่อพระองค์เช่นนั้น ตอนท้ายในบทที่ 8 มีบทเพลงเฉลิมฉลองชัยชนะ แห่งพลังแห่งความรักที่ยั่งยืนคงอยู่ เป็นการประกาศชัยชนะของความรักต่ออุปสรรคทั้งปวง เพลงซาโลมอนนี้เป็นเครื่องเตือนใจเราถึงความรักอันลึกซึ้งและแรงกล้าของพระเจ้าที่มีต่อประชากรของพระองค์ พระธรรมเล่มนี้เป็นดังคำเชื้อเชิญเราให้เข้ามาสู่สายสัมพันธ์แห่งความรักกับพระผู้สร้างของเรา ผู้ซึ่งติดตามหาเราอย่างไม่ลดละ ให้เราแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะใกล้ชิดกับพระองค์ ให้เราตอบสนองความรักของพระองค์ด้วยการทุ่มเทสุดหัวใจและปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรู้จักกับพระองค์มากขึ้น ความรักแท้เรียกร้องคำมั่นสัญญาและความซื่อสัตย์รักที่เรามีต่อพระเจ้าก็เช่นกัน ความรักนั้นได้เรียกร้องคนที่มีความรักแท้ต่อพระเจ้า ให้คงรักษาความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าอย่างสนิทสนมต่อไป แม้ในยามยากลำบากที่สุดของเขาก็ตาม ความรักแท้จะมีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง ความรักแท้เป็นแรงบันดาลใจให้เราวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า โดยรู้ว่าไม่มีสิ่งใดแยกเราจากความรักของพระองค์ได้ ขอให้เพลงซาโลมอนเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้เราเดินในความรักกับพระเยซูตลอดไป ขอพระเจ้าผู้ทรงรักคุณอย่างที่สุดอวยพระพรคุณครับ